สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ปาแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายแอมเบ็ด969เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องงั้นมาเล่นเกมอันความฝันของ456นะครับเอาเกี่ยวกัน <laughs> มาครับผมทุน7,500จัดสปินเบ็ด100 7,500ลุย ก็ความฝันของ456นะครับผมนะอยากแตกล้านนะครับ <laughs> ความฝันจะเป็นจริงไหมนะครับผมนะ ไปครับผม ไปซอยไปก่อนครับผมซอยไปก่อนนะผมอันดับแรกนะครับเนาะซอยเอาตัวคูณไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมนะ ก็คูณบวกขึ้นทีละหนึ่งนะครับ ความฝันของ456นะครับ <laughs> เกี่ยวกัน <laughs> โอเคไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย ก็ซอยไปก่อนนะครับช่วงแรกซอยไปก่อนนะครับผมซอยไปครับผมซอย โอ้ยผมบดตอนเนียงเลยครับผม มาแล้วนี่ก็ ไปหนึ่งทีนะครับยังบติมเคียงครับพี่น้องเอ้ย ก็นานๆจะเล่นทีนะครับเกมความฝันของ456นะครับ <laughs> มาเกี่ยวอย่างกันเลย <laughs> โอ้ยบทซอยเลยครับพี่น้องก็ได้แค่คูณ7เองนะครับซอยไปก่อนครับผมซอยไปก่อนครับผม เกมนี้มันต้องซอยไปเรื่อยๆนะครับผมนะมันก็จะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> มันก็จะเงาไปจะสี่แหละนะครับผมนะ จากไหนคูณ10ล้อแล้วนะครับบังใหญ่ๆมาได้แล้วนะครับบ่ต้องซอยแล้วครับผมเอาเทได้แล้วครับผมบ่ต้องดูเชิงแล้วนะครับก็ต้องนี้ก็เอฟเขียวครับผม เอาแล้ว
好到冇得頂啊！
เหลือ6 สปินนะครับคูณ12รออยู่แล้วนะครับ ความฝันของ456นะครับแตกล้านครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ที่แตกก่อนว่าเนี่ย เอฟเดี๋ยวครับผม บ่ต้องซอยแล้วบ่ต้องซอยแล้วเอาเทียได้แล้วทิศเอาเทียได้แล้ว <laughs> ไม่ต้องซอยแล้วเอาจริงได้แล้ว เอ้ยเอาแล้วพี่น้อง แววเกียร์นะครับผมนะ แววเกียร์มาแล้วนะครับแววเกลือลางๆมาแล้วนะครับผมนะโอเค ไปหนึ่งทีนะครับมีต่อครับว้ายบางทีก็เอมเกียร์ครับผมมีต่อปะมีต่อครับพี่น้องเอ้ยเอมเกียร์ครับผมมีต่อปะมีต่อครับพี่น้องก็เอมเกียร์ครับผม คูณ20ล้อแล้วก็เอมเกียร์ครับผมอะไรมาก็เต็มเคียงนะครับเนาะ บางนี่ก็ระดับซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับหวานเจี๊ยบครับพี่น้องไง
好勁啊！
<coughs> โอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย <coughs> จบที่12,000เนาะครับเนาะ โอ้ยมาได้อยู่ได้กำไรอยู่นะครับผมนะใส่ต่อเลยครับพี่น้องนะ ก็เขาจัดสปิน7,500เนาะครับเนาะได้คืนอยู่นะครับ ก็เป็นเกมความฝันของ456นะครับผมนะแตกล้านครับพี่น้อง <laughs> เกี่ยวอย่างกันด้วย ไปกันครับผม สวยครับผมซอยไปก่อนนะครับผมอันดับแรกซอยๆกันไปก่อนนะครับผมนะซอยซอยซอยทีๆครับผมซอยยิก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 นะครับผมนะ <laughs> อย่าหายคิดลึกกันเด้อ ซอยยิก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 นะครับผม เอ้ยซอยไปก่อนครับผม ไปหนึ่งทีนะครับ โอ้ยว่าวหอดซอยแล้วก็อยากกินซอยจุอีกระบาดที่เนี่ย <laughs> แต่ว่าเกมง้อหน่อยนะผมไปใกล้มันอีกแล้วเด้อข่อยโดนไป200,000แล้วข่อยเสียไปหลายแล้วครับข่อยไปเลี้ยงง้อนี่จนไงไปแล้ว ข่อยไปเลี้ยงมันจนไงแล้วง้อหน่อยข่อยนะ ยี่เหลียข่อยไปเลี้ยงมันเนาะ <laughs> บอกแล้วก็ไปตายเหลือตนเจ้าของเนาะ <laughs> โอ้ยซอยยิกยิกไปก่อนนะครับผมนะบังไงๆเอาแล้วเอาแล้วไปหนึ่งที วายแตกวายแตกโอ้ยวายบ่แตกครับผม ถ้าวายแตกนะครับมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเกมตลาดเกลือนะครับผมนะวายยืนเลยนะครับ ถ้าไม่คอมโบก็จะหายนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ไม่นี่สงสัยจะเป็นแววเกียร์นะครับผมนะเอานี่ก็เต็มเกียร์ครับผมสวยพี่สวย มาแล้วก็เต็มเกียร์ครับผมเมื่อนี้ก็ขออภัยทีนะครับผมนะเมื่อคืนนี้ก็โดนไปหนักนะครับก็น็อกครับผม เขาเรียกว่าตึงเปี้ยนะครับผมนะเมื่อคืนนี้ก็ตึงเปี้ยนะครับก็เรียบร้อยครับผม จบที่ 4,400 ครับพี่น้องเอ้ย เก่งครับผมมาจัดกันตัวรวดนะครับอีกใหม่หนึ่งนะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ตึงเปี้ยครับผมก็เลยแบบตอนเช้าก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับตอนเที่ยงก็บ่มีนะครับ มาทีเดียวก็ตอนแลงเนาะครับเนาะโอ้ คนมาตึงเปี้ยเนาะที่ให้เฮ็ดจังไดนะครับผมนะ โอเคซอยยิกซอยยิกยิกไปก่อนครับผมซอยยิกยิกไปก่อนนะครับผมนะโอเคบางนี่สวยงามไหวแตกสวยครับผมมีต่อปะ
哇，太好啦！
อุ้ยไหว <laughs> บ่ได้ดังใจความฝันของ456นะครับผมนะแตกล้านครับผม แต่มันจะเป็นตามความฝันเขาบ่เนี่ย คือฝันเวอร์เกินไปไหม <laughs> มันก็จะบอกว่าฝันเวอร์เกินไปแหละ <coughs> เล่นเบ็ดลอยนี่หวังแตกล้านหมดที่ปัจจุบัน <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเออเพียงครับผมเอาละวายแตกวายแตกวายแตกสวยเอาแล้วครับผม ไปหนึ่งทีมีแตกบอจังหวะนี้อ๋อบางนี่เออเขียงครับผมมีต่อบอมีต่ออยู่แล้วครับผมเรานี่ก็เออเขียงครับผมต่อยบอมีต่ออีกครับพี่น้องเอ้ยเออเขียงครับผมสวย แตกเงินไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ยไม่ที่3นะครับเนาะก็ระดับซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้วเรานี่ก็เขียงครับผมซอยยิกยิกซอยยิกยิกไปก่อนครับผม <laughs> ซอยยิกยิกนะครับอ้าวมาอีกแล้วก็เขียงครับผม เอ้ยมาอีกแล้วนะครับเนาะก็ระดับ big win ไปหนึ่งทีนะครับผมนะได้อยู่ ก็มีเจ๊งไม้เดียวนะครับไม้ที่2นะครับ ไม้แรกก็บวกนะครับเนาะ ไม้ที่2นี่ก็น่าจะบวกเอ้ยไม้ที่3นี่ก็น่าจะบวกครับพี่น้องเอ้ย โอเคจบเรียบร้อยนะครับเนาะอ่ะก็จบไปที่เท่าไหร่เนี่ย จบไปที่ 14,000 หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะโอเคครับผมก็ขอจบที่ 16,000 ละกันนะครับผมนะกับเกมความฝันของ456เนาะครับเนาะเอาละ <laughs> ไปหาเล่นเนื้อไม้กันดีกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะได้ก็ดีแล้วครับผมดีกว่าเบิดดักนะครับผมนะได้เท่าไหร่ก็ดีเบิดนะครับไปไปไปแยกย้ายกันครับผม